ในคืนวันแรม14 ค่ำ เดือน 9 ก่อนค่อนรุ่ง บรรดา ดวงวิญญาณ ที่ต้องถูกเกณฑ์ลงไปใน เมืองนรก นายนิรบาลก็จะเปิดโอกาส ให้ ดวงวิญญาณเหล่านั้น ได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง เพื่อมารับ ข้าวปลาอาหาร สิ่งของเครื่องหวานเครื่องคาว ที่ญาติทั้งหลายจะจัดให้ คืนนั้นน่ะ เสียงโซ่ตรวน ดังกระหึ่มไปทั่วปฐพี วิญญาณที่ถูกจองจำเหล่านั้น แม้จะดูเหมือนว่าได้รับอิสรภาพ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ เขาได้ถูกปล่อยตัวมาเพียงชั่วขณะ ก่อน ค่อนรุ่งแล้วก็จะรีบกลับไป ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น เพราะฉะนั้น ดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณของเด็กของคนแก่หรือของใครก็แล้วแต่ ก็จะได้ล่องลอยมาที่ถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองที่มีญาติที่ยังมีชีวิต จะคอยจัดหาข้าวปลาอาหาร ซึ่งเคยอยู่เคยกินในอดีตให้พวกเขาได้กิน มันเป็นที่น่าสงสารอย่างยิ่งก็คือว่าถ้าหากว่า ดวงวิญญาณใด ญาติละเลยละลืมไม่ได้จัดข้าวปลาอาหารที่เรียกว่า ข้าวห่อข้าวน้อย ไว้ให้พวกเขา พวกเขาก็ไม่สามารถจะไปกินห่อข้าวของคนอื่นได้ พวกเขาจะถูกกีดกันให้หนีไปจะเข้ามานั่ง กินร่วมพาข้าวที่ ญาติของอีกฝ่ายหนึ่งจัดให้ไม่ได้ ก็เขาต้องทนทุกข์ทรมานมากที่จะต้องไปนั่งดูเขากินข้าวปลาอาหารเขาก็ได้แต่โหยหาว่าญาติลูกๆต่างๆพี่น้องของเขาทำไมไม่จัดหา อาหารหวานข้าวเป็นห่อข้าวน้อยมายายให้พวกเขา เดี๋ยวดวงวิญญาณอาจจะสาปแช่งญาติหรือบรรพบุรุษก็ได้ว่าทำไม ถึงใจดำกับเขา ปีหนึ่งมีครั้งเดียวที่ นายนิรบาลจะปล่อยเขาพวกมาจะปล่อยพวกเขาออกมาเพื่อที่จะมา รับอาหารที่ญาติเตรียมให้ทำไม ญาติพี่น้องเหล่านั้นจึงใจจืดใจดำไม่จัดพาข้าวน้อยมายายให้เขาบ้างมันเป็นภาพที่น่าเวทนาน่าสงสารมากเพราะฉะนั้นเมื่อถึงวัน แรม14ค่ำ เดือน 9พวก ญาติทั้งหลายก็จะต้องทำบุญ เรียกว่าทำบุญใน เนื่องในโอกาสทำบุญข้าวประดับดิน ที่ว่าเป็นข้าวประดับดินก็ได้ว่า ญาติทั้งหลายจะวางของที่มีสีสันต่างๆข้าวปลาอาหารของ อยู่ของกินทั้งข้าวทั้งหวานทั้งบุหรี่ทั้งหมากทั้งพลูทั้ง บัก อือนึ่งถึงอะไรฟักทองนึ่งอะไรนึ่งปลานึ่งแจ่วนึ่งปลาปิ้งทั้งหลายย้ายเป็นบริเวณละลานเมื่อมันถูก แสงเทียนมากระทบมันก็จะเกิด ภาพที่บอกว่าละลานตาเหมือนว่าเป็นของประดับดิน จึงได้ชื่อว่าเป็นบุญข้าวประดับดินตั้งแต่นั้นมา ขอให้ รักษาสืบทอดประเพณีนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ